ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ เราอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม กับประเพณีสงกรานต์พี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮาพี่น้องผม มาเบิ่งกัน มาชมกันม่วนๆ ประเพณีตั้งแต่โบราณโบราณเฮามาเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บ่าวมีขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนทุกคน มาสรงน้ำกันม่วนๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นอีหยังก่อครับ คุณพ่อ
อันแห่พระ แห่พระ
แห่พระ ในวันสงกรานต์เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
สรงน้ำบ่ครับ แห่พระไปสรงน้ำ
พระ แม่น
อ๋อ
อันนี้บุญรวมญาติแล้วก็มาแห่พระ
อ๋อ
ยามมื้อแลง
แม่นบ่ครับ
แม่น
ครับผม พุ้นครับพี่น้องผม พระคุณเจ้าท่านได้นำขบวนไปเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าบ้านเฮาก็ได้ โอ้ รถก็มีแต่คันใหม่ๆ พี่น้องเลย บ่าวมีมาดักหน้าเลยเด้ เดี๋ยวเฮาก็สิไปอ้อมไปทางด้านนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง ที่บ่าวมีต้องนำเสนอหรือว่าเฮ็ดจังซี่ก็ย้อนหยังพี่ ย้อนว่าอยากให้พี่น้องทางไกลทางไกล พี่น้องในประเทศต่างประเทศได้ม่วนได้ซื่นนำกันล่ะพี่น้องผม อ่ะ ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้อง ส่วนขบวนโฮแซว แห่แหน ฟ้อนอวนอัวกันกะคงสิไปอยู่ช่วงศาลากลางบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปดักทางพุ้นอีกทีหนึ่งพี่น้องผม อ่ะ เบิ่งกันคร่าวๆ ก่อน ก็สิฮดก็สิสรงกันไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่าวมีพาไปลัดทางหน้าพี่น้องผม อ่ะ พี่น้องผม ขบวนก็มาเรื่อยๆ ได้ รถก็ได้
โอ้ย เหยียบตีนกูดอกรถ
เวทีก็มีพี่น้อง แต่แม่นโพดแม่นเหลือครับพุ้นน่ะ เวทีบักใหญ่ขนาดเล่นซื่อๆ เด้ เดี๋ยวสิพากันไปม่วนอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ สี่แยกกลางบ้านเฮา
สิไปก็ฟ้าวไปซา บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างน้องนาง คนคือกัน เทวดา หรือนางฟ้ามาแต่ไส
อ่ะ นักร้องก็มีพี่น้อง กะซ่อมเบิ่งคือสิไปโฮมกันอยู่ทางพุ้นล่ะพี่น้อง สี่แยกเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้อง ทีมงานม่วนซื่นโฮแซวนะพี่น้อง บ่อยากเว้าหลายว่าซั่น เป็นหยังจะบ่อยากเว้าหลายก็ถ้าฟัง ถ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยากเว้ากับคนหลายใจ เอาเป็นว่าอ้ายสิพาดอกอ้าย เอาเป็นว่าคันมีไผ
เอาพี่น้องก็เริ่มสดชื่นแล้วครับเนาะ ทางพระคุณเจ้า ทางหลวงปู่เพิ่นก็สาดน้ำหดน้ำ ให้น้ำมนต์ให้พรแก่ไทบ้านไทเมือง เชื่อว่าประเพณีเช่นนี้ก็ขนาดสิมีกันทั่วไป หลากหลายจังหวัดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ในทางภาคอีสานเฮาก็ได้ น่าสิเป็นแต่ละภาคว่ามีก็ว่าดีเบิดนั่นล่ะ เอกลักษณ์ของแต่ละภาคบ่คือกันพี่น้อง เอาพี่น้องผม เกิดปรากฏการณ์ เกิดปรากฏการณ์สรงน้ำเป็นจังไดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ น้องน้ำ น้องน้ำสวยๆ สวัสดีจ้า มื้อนี้บ่สาดน้ำบ่เปียกน้องฟ้า เป็นจังไดพี่น้อง บ้า ผู้สาวบ้านเฮาแต่ผู้ดีๆงามๆเด้อเดี๋ยวนี้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง อ่ะ ไปแล้วครับ คันแรก ขบวนแรกผ่านไปแล้วนะพี่น้องเนาะ ถ้าขบวนที่สองกันไปเรื่อยๆ เอาคุณหมอว่ามาเฮ็ดงานนะครับเนาะ กับคุณหมอครับพี่น้อง ผมมาสรงน้ำคือกันเด้นี่ ฟ้ามีสิพาหาเบิ่งแต่ของสวยๆงามๆแบบพี่น้องผม บะ ต้องมี ต้องมีพี่น้อง หม่องงามอยู่ไสบ่าวมีพาไปหม่องหั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอา สงกรานต์เฟสติวัลพี่น้อง สงกรานต์เดย์ คือว่ามื้อสงกรานต์แห่พระเนาะพี่น้องเนาะ ทางหลังเฮาจั่งเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยตาย ผู้ใดล่ะพี่น้อง คุณน่ะ คุณแม่มาลีทองของเฮา มาสรงน้ำคือกันได้ยังไง หุ่นเดียวกันอยู่บ่นี่นะ เอาหุ่นเดียวกันพี่น้อง อันนี้ก็หุ่นเดียวกันอยู่บ่นี่ ขอโทษนะครับเด้อ โอ้ย หุ่นเดียวกันพี่น้อง สามสี่ท่านนี่ครับ หุ่นเดียวกันเนาะ กะสิบ่เอิ้นกันอีหมอบ่ครับนี่ ต่อไปนี่ อีหมออีเสี่ยว สี่ท่านรวมกันประมาณ 800 ปีพี่น้อง <laughs> กับอีหมอนะครับเนาะ เป็นจังไดพี่น้อง นี่ล่ะครับ ประเพณีทางบ้านเฮามวนๆ ซื่นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาโฮมกัน นี่สุนทร เข้าโรงเรียนย่างเที่ยวนำกัน ได้กี่หมาไล่สวบดากพากันแล่นนำกันว่าซั่นเพิ่นว่า
ราคาทองดีเพิ่น
เอา เดี๋ยว น้ำมาพี่น้อง น้ำมา น้ำมา บ่คือ บ่คือ แนวนี้บ่คือเนาะครับเนาะ บ่คือ บ่คือ
ข่อยเนี่ย
ครับพี่น้อง พี่โบ๊ทคนเดิมคนเก่า
อาโบ๊ทครับผม แอดมาได้
อาโบ๊ทแอดมาได้ว่าซั่น อะหยังซั่นนี่
<laughs> มากันเด้อ คนทางกล่อง
ครับ เอา เอา เนื่องด้วยสงกรานต์ก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องผม สงกรานต์คนสิสาดน้ำนี่ คือยังชั้นนี่พี่น้อง สงกรานต์คนสาดน้ำมาที่นี่ครับ เครื่องไฟเฮาเปียกน้ำพี่น้อง ครับ เครื่องไฟเปียกน้ำ ไฟมันช็อต พอไฟช็อตปุ๊บ ซุ่งใส่ไฟลำโพงบ่ออก จำเป็นต้องตีตะกลองยาวโดดๆ ถ้าจักครู่เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละเขาว่ามันม่วนหลาย บ้านอันนี้จะเป็นม่วนโพดม่วนโพดพี่น้อง ขนาดไฟดับ ไฟช็อตก็ยังม่วนดิบๆ อยู่เด้อเดี๋ยวนี้ บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบ่าวมีนี่ ถือว่าเทศกาลใดเฮาก็ม่วนได้พี่น้อง คันใจมันมักเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ไฟดับ ถ้าจักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวขอให้แผนกทางช่างทางใดเฮาดูแลเรื่อง ให้แผนกเฮาดูแลเรื่องเครื่องเสียงก่อนพี่น้องผม เนื่องด้วยสาดน้ำกันเหลือเกิน ไฟมันก็ดับซั่นเด้ บาดมันช็อต เล่นดิบๆ แข่งเครื่องเสียง ฝั่งนี้สิเล่นแข่งเครื่องเสียง ฝั่งพุ้นพี่น้อง เวทีเขาบอกว่าหมู่เจ้าดับข้อยสิยาวว่าซั่น บาดทางนี้ก็บ่ยอมเด้บาดนี้ เลยเอาบักใหญ่เลยพี่น้องผม คือเก่าไอ้นะตอนนี้เด้อพี่น้องเนาะ คนอีสานบ้านเฮานี่มักม่วนอีหลีเด้อพี่น้อง ขนาดเครื่องเสียงตายกะถ่าให้ช่างมาซ่อมให้มันแล้วซะก่อนว่าซั่น ถ้าได้อดได้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มันต้องยอมใจเด้อพี่น้อง บ่ยอมบ่ได้ เป็นไงพี่น้อง คือสิบ่แซ่บดอก ซ่อมเบิ่งกินผู้เดียวนะพี่น้องเนาะ มันสิคาคอ
แม่น
โอ้โห เสียงแหบ เสียงแหบเบิดพี่น้องเอ้ย
เขาบอกว่าเสียงแหบๆ แบบนี้ใหญ่
เออ <laughs> เฮ้ย ใจสิขาด ใหญ่ ใหญ่อีหลีนั่นล่ะ พี่น้อง คนที่บ่เคยพ้อกันมาเป็น 10 20 ปีก็ต้องพ้อเด้ 30 ปียังพ้อทีหนึ่งก็มีพี่น้อง กับบ่าวมุกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวประมุขของเฮา ว่าเบิ่งทุกคลิปว่าซั่นพี่น้องที่เปิดขึ้นมาว่าซั่น เอาคัก มีหยังสิเว้าวะ บ่มีหยังสิเว้าเลยวะ บ่มีหยังสิเว้าเลยพี่น้อง เอาพี่น้องผมคุณบวรเนาะครับเนาะ ดาราดังประจำหมู่บ้านของเฮาพี่น้องผม มีงานอยู่ไสต้องมีเพิ่นอยู่หั่น แม่นบ่ครับ มีงานอยู่ไสต้องมีเพิ่นอยู่หั่นเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอีสานเฟสติวัลว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้อง ครับผม เหลียวขึ้นไปเทิงฟ้าพี่น้อง ฝนก็สิตก โอ้ มื้อนี้สงกรานต์ มหาสงกรานต์ ลมมาแล้วพี่น้อง พัดวือวือมาแล้ว เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ บ่อนบ่าวมีสิได้อำลาพาจากไปก่อนบ่พี่น้องผม มันน่าย้านเนาะว่าฟ้าฝนพี่น้อง ฟ้าไหม้ฝนไหม้พี่น้องผม กับเบื้องหน้าของเฮาเนาะ ไปปิดคลิปงามๆ โกโก้พี่น้อง เบื้องหน้าเฮาก็เป็นเวทีเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะครับ กับบ่าวต้นเต้นอยู่พุ้นพี่น้อง เอา บ่าวมีคงสิอำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องผม เพราะว่าหยัง ฟ้าฝนทางเทิงพี่น้อง เป็นสีอยากแหล่ๆ มาเนาะครับเนาะ พอฟ้าฝนมาแล้ว เป็นเบื้องหลังนี่ก็ มันก็อันตรายกับกล้องกับทุกท่านล่ะครับพี่น้อง ฟ้าฝนใหม่ มันก็สิบ่มีแนวเฮ็ดให้พี่น้องได้ลงมา สุขสวัสดีจงมีแก่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ กับมหาสงกรานต์นี่พี่น้องทางอีสานก็ได้พี่น้องผม ม่วนตามกันตามประเพณีทุกๆ ท่านล่ะพี่น้องผม รักษาสุขภาพโตสุขภาพใจพี่น้องเด้อ อย่าหนักหลายพี่น้องผม ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม สวัสดีครับ <laughs> ครับผม
เป็นอายที่จะเป็นตายย้อนว่าผู้นี้ปี ผู้นี้ปี ปี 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 เจ็บหลาย ผู้นี้ปี ปี ปี ปี